อยู่ปูนเสือปูนให้กัน สิได้เสือปูนให้ เฝ้ารีบ รีบรีบเฝ้าเฝ้าจ้าจ้า ทีละชีวิตการทำงาน <laughs> ชีวิตการทำงาน เฝ้ารีบ รีบรีบเฝ้าเฝ้าเนาะค่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ เฝ้ารีบ รีบรีบเฝ้าเฝ้าจ้าจ้า เออไข่แน่สัน แผงล่างไข่แน่ แผงบนเลยยากน้อย ทีละชีวิตการทำงาน <laughs> ชีวิตการทำงาน เลยแยกออกเด้อ ตรงนี้จะได้แยกออกก็ อยู่ปูนเสือปูนให้กัน สิได้เสือปูนให้ ผู้หิวปูนให้นี่กับ <laughs> จักเจ็บใสปวดใส <laughs> สิได้เสือปูนบัดนี้
ยกไว้
ยกไปใส่ จ้าจ้า สิได้เสิร์ฟปูนบัดนี้
ยกไว้
ยกไปใส่ทับหลังนี่ เทิงพ่อใหญ่เพิ่นอยากเก็บงานตอนนี้อยากเอาด้านหาต่อเนื่อง เออไข่แน่สัน แผงล่างไข่แน่ แผงบนเลยยากน้อย ทับหลังกระปูด นี่เลยแยกออกจักน้อยเนาะ รายงานก่อน เอาด้านหน้าต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สวยงามไปนั่ง เพราะว่าแผงนั่นขึ้นก่อนตั้งแต่พุ่น เก็บออกก่อน อันนี้ก็พอพอดีพอ อยู่ปูนเสือปูนให้กัน สิได้เสือปูนให้ สิได้เสิร์ฟปูนบัดนี้
ยกไว้
เอาด้านหน้าต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สวยงามไปนั่ง เพราะว่าแผงนั่นขึ้นก่อนตั้งแต่พุ่น เออไข่แน่สัน แผงล่างไข่แน่ แผงบนเลยยากน้อย ค่ะพี่น้องค่ะ รายงานน้องกันเด้อ <laughs> ไปจับช่องนี้ก่อนบ่ได้การสิได้แยกก่อน สิได้เสิร์ฟปูนบัดนี้
ยกไว้
เอาด้านหน้าต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สวยงามไปนั่ง เพราะว่าแผงนั่นขึ้นก่อนตั้งแต่พุ่นทับหลังนี่ ทึ่งพ่อใหญ่เพิ่นอยากเก็บงานตอนนี้อยากเอาด้านหน้าต่อเนื่อง น้องเอ้ย ยังไม่ได้ส่งงานเลยวันนี้ เอาด้านหน้าต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สวยงามไปนั่ง เพราะว่าแผงนั่นขึ้นก่อนตั้งแต่พุ่น เอาด้านหน้าต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สวยงามไปนั่ง เพราะว่าแผงนั่นขึ้นก่อนตั้งแต่พุ่น เอาไว้ใส่
เนี่ยพอแล้ว เออพอแล้วมาต้องเนี่ย
อืม เอาข้างล่างติ จ้าจ้า จะแยกออกเด้อ ตรงนี้จะได้แยกออกก่อน ค่ะพี่น้องค่ะ รายงอนน้องกันเด้อ <laughs> ไปจับช่องนี้ก่อนบ่ได้การจะได้แยกก่อน น้องเอ้ย อยู่ปูนเสือปูนให้กัน สิได้เสือปูนให้ ยังไม่ได้ส่งงานเลยวันนี้ อยู่ปูนเสือปูนให้กัน สิได้เสือปูนให้ ยังไม่ได้ส่งงานเลยวันนี้ ทับหลังนี่ ทึ่งพ่อใหญ่เพิ่นอยากเก็บงานตอนนี้อยากเอาด้านหาต่อเนื่อง น้องเอ้ย ค่ะพี่น้องค่ะ รายงอนน้องกันเด้อ <laughs> ไปจับช่องนี้ก่อนบ่ได้การจะได้แยกก่อน เออใครแน่สัน แผงล่างใครแน่ แผงบนเลยยากน้อย พอใครอยู่ ทับหลังไม่แบบบ่ดีกับบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ต้องพิจารณาให้ดีๆ เอาด้านหน้าต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สวยงามไปนำ เพราะว่าแผงนั่นขึ้นก่อนตั้งแต่พุ่นพอใครอยู่ ทับหลังไม่แบบบ่ดีกับบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ต้องพิจารณาให้ดีๆ ทีละชีวิตการทำงาน <laughs> ชีวิตการทำงานน้องเอ้ย ทีละชีวิตการทำงาน <laughs> ชีวิตการทำงาน ทับหลังกับปูด นี่เลยแยกออกจักน้อยเนาะ รายงานก่อน เออไข่แน่สัน แผงล่างไข่แน่ แผงบนเลยยากน้อย เออไข่แน่สัน แผงล่างไข่แน่ แผงบนเลยยากน้อย เอาไว้ใส่
เนี่ยพอละ เออพอละมาต้องเนี่ย
เอาข้างล่างสิ ตั้งแต่ก่อน ปีใหม่พุ่น พ่อใหญ่ก็อยากงามพ่อพ่อใหญ่ก็เลยเอาแผงนี้ก่อนเด้อ เลยแยกออกเด้อ ตรงนี้จะได้แยกออกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ตามนี้ ผู้หิวปูนให้กับนี่